สวัสดีครับสริยาตครับผมโอ้ครับเนื่องจากน้องหายที่เหมาสระ 2,000 เหลือ 1,500 ก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่า โอ้ไฟล์มันใหญ่มาก แล้วก็ต้องใช้เวลานานมากแล้วก็เกิดการผิดพลาดด้วยก็คือช่วงช็อตเด็ดครับผมช่วงช็อตเด็ด ยังลงให้ไม่ได้เพราะว่า เนาะด้วยที่เน็ตของเราไม่แรงด้วยไม่เสถียรด้วยมันก็เกิดปัญหาหลายอย่างแต่ไม่เป็นไร ความมันเราก็ยังรอ เพราะว่าเป็นช็อตท้ายแล้วก็เลยเป็นว่า รีบลุกมาแต่เช้าแล้วกันเดี๋ยวจัดให้ <laughs> เพราะว่าเหนื่อยกันมาด้วยอะไรด้วยก็ครับผมสระยะเดี๋ยวไปชมความมันกันเลยนะครับผมฟิวทำต่อแล้ว
เอา
ก็จะได้ยินเนาะ
ไปหนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสามโอ้
เออ
ปลาดุกปลาดุก
หักเงี้ยมันก่อนได้ไหมหักเงี้ยมันหักเงี้ยมันอันตรายชิบหายตัวใหญ่
โอ้โห ตัวใหญ่จริง
อู้หักจะหักทิ้งไปในนั้นนะลูกเดือบาด
หักไม่แข็งจนอ่ะ
ท้องอีก มันแข็ง
เออ
ใส่ใน
ใส่นี่ใส่นี่
ทมขลังทมขลัง
ดู
โอ
เดี๋ยว้
ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง
ยังไม่มัดครับผม
แล้วเฮ้ย
<laughs> เสียงกันหลับตาดูเลยเสียงกันหลับตาดูเลย
ไม่
ก็นั่งเขาเวลา
อย่างนี้ดีแล้วมันจะได้ดูไง มาแล้วมาแล้วมาดู
<laughs>
นู่นลูกจะปวด
ทิ้งลงไปทิ้งลงไปเดี๋ยวหายอีก
ปลาดุกร้อยทางนู้น
อะไร
นู่นน่ะทางนู้นน่ะเวียงปลาดุก
มันไม่ไปไหนหรอก มันอยู่ในนี้แหละ
ไปแล้วไปแล้ว กัดแล้วกัด ก็บอกว่ากัดแล้วอุ้ยเฮ้ย
มาซุ่ม ซุ่มมาดู
ขึ้นไปเองแล้ว
มา มาแล้วครับผมเจอกันแล้วครับผม
เอา
เอานี่ไม่พลาด
สวบเขาให้
เป็นไง
สวบเขาให้สวบเขาให้
ของตาย
ของตายยังไม่ตาย
ยังดิ้นอยู่
ยังไงก็ไปไหนไม่พ้น
<laughs>
มันออกว่าละล่ะ
ผมยังไม่มีอ่ะ
ออกแน่บ่ออกแน่กับพ่อช้างน้อง
แต่นั้นก็แง้นเหมือนเดิมไงที่เคยทำอ่ะนะ
ไม่อยากโชว์อ่ะ
เหรอ <laughs> ไม่อยากโชว์อีก
โอ้แต่ตัวใหญ่จริงครับผม
โอ้โห
ของจริงแล้วครับผม งาน บ่อนี้ไม่โกหกใครครับ บ่อนี้ของจริง ของจริง จริงๆดูอ่ะจริงไหมล่ะ
สุดยอด
บ่อนี้มันเล่นตลกด้วยอย่าหัวเราะครับ
นี่เขาได้นี่เขาไม่พูด
<laughs>
นี่นายนี่ทาง
เห็นไหมนี่เขาจับใจมาเขาไม่พูดเลย
นู่นทางมุกเลยนายนะทางทางกลัดได้นะคน หนู
นี่นะคนดูบอกว่าคิดถึงตอนเด็กแล้วผมไม่คิดถึงเลยที่ผมจับได้อย่างเงี้ย
ไง
แล้วทำไงต่อนี่
ปลามันตื่นหรือว่าเสียงดังทั้งวัน
ใส่นี่เลยอ่ะ
นู่นผมใส่มันออกไม่ได้ตัวใหญ่
นู่นลูกนู่นนู่นทั้งนู่นไปอยู่นู่นไอ้
ลุงนิดเดียวดิ
รถใส่นี่
ตัวมันจับไม่ได้
กระโดดแล้วครับผม
โอ้ไปล้วงไอ้นั่นมันตายแล้วบ่เลยไปล้วงอะไรมัน
เดี๋ยว
เชือกมา
ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วใส่ไปแล้วหรอ
เชือก
นี่มันออกคลิปอยู่พูดแรงเลย
เฮ้ยแบตหมด
เดี๋ยวก็หาว่า หักคอมันนี่ว่ามันอยู่ได้อยู่พูดแรงพูดแรง
ได
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินนะ
้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินหรอกไม่เป็นไร
จริง เสียงจะชัดเจนมากในระยะ100 เมตร
เออนี่เราปรึกษากันใช่ไหม
นายมาหน่อยดาทั้งเอาลุงนามาใส่วะนี่
อะไรครับ
สองไม้สองมือนี่
เฮ้ยไม่ได้ขโมยเด้อ
บอกเป็นยัง
นี่ปลาหมอนะนี่ อย่าคิดว่า
<laughs> ขอซื้อได้ไหมเนี่ย
เส้นได้ก็ดีเด้อนี่ปลาหมอนะครับเรือเบลอเบล่าเนี่ย
เส้นเส้น
<laughs>
เส้นเส้นนะ
ตวง ตวงเอา
จะได้เรียกเฮ้ยไม่เลยเว้ย
ตัว อะไรปลาไหลปลาไหลโอ้ย
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลแลบลิ้น
ไหลมันโผล่หัวออกมาน่ะ
เอาแล้วครับเจอปลาไหลแล้วครับผม
เอาละครับงานนี้มีเฮมีเฮ
นี่
<laughs> ปลาไหลจะแลบลิ้นไหมปลาไหลจะแลบลิ้นไหม
หมดไปจุยนี่นะ
งานนี้มีเฮ
นี่หมดไปจุยนี่นี่มันโผล่ได้นี่
เอาจะเอาไม้ทำอะไร
เอาตีเหรอ
นี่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 มันโผล่มาแล้วนี่นะ
จับไม่อยู่เราต้องตี
เอาลงในใส่นี่ก่อน
โอเคไม่ใช่ปลาไหลแลบลิ้นหรือเปล่าเราลุ้นต่อครับ
นั่นกระบาลเลย
นี่นี่นี่มันอ้าลงได้หนอ
อะไร อะไรตานายเป็นอะไร
มันใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละใช่
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย
เต่าหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
เอา
โอ้เต่า โอ้ดีมีกระดองอยู่ หายแล้วตีเต่า
มันโผล่มากับมันปลาไหล ดีดเอามือไปล้วงกัดมือเลยเสร็จเลย
ไอ้ที่ผิดพลาดนี่ไม่ใช่ผมนะครับ
แล้วผมว่าโดนกระดองครับโดนกระดอง
เมียเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยว
ให้มาช่วยดันมาให้ตีเต่า
ในปลานี่มันอยู่นี่อยู่ข้างสุดนั่นนี่ปลาหมอเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
เมื่อกี้ผมปลาอะไรนะปลามะเขืออะไรนะ
จับมันขึ้นบนไปเตาหน่อย
เอ้ยปลาช่อนนี่หว่า
เอาไปแกงกล้วย
เดี๋ยวผมขูดก่อน
ดูหวยดิ
เดี๋ยวผมตีแล้วอาจจะได้เลขอะไร
ตีเต่า
ตีเต่า เอาไล่เอาเด้อตีเต่า
พลาดอีกแล้วตานายพลาดอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดแรงดิ เวลาเราพลาดอย่าพูดแรง เวลาเราพลาด เพราะว่าอะไรรู้ไหม โอเคครับปลอดภัยดี
โอ้นี่ก็เต่าอีกแล้ว
เออไม่เอาแล้ว
อย่ามาให้กระตีงนะ
เอาเติมไม่เอาแล้ว
เออน่ะ
ไป ทางนู้น ดูหัวเต่าอะหัวปลาไหล
โอ้แม่มันดูยาก
อ๋อมันก็โผล่ออกมาเหรอ
อยู่ในโคลนดูใช่ไหมดูยาก
ขนาดอยู่บ่อนู้นนะ บอกว่างูงูไอ้ข้างบนยังว่าปลาไหลปลาไหลอยู่ มันแลบลิ้นออกมาให้ดูยังบอกว่าปลาไหลอีก
มันจะได้แล้วมันนี่ ปลาไหลงูหัวเหรอ
โอ้โห
ได้ขอมาผมจัดให้
เหรอ
จัดให้ไปตีหัวเต่า
ทำบุญในเด้อเย็นนี้เนี่ย
โอ้ยเราไปสนุกครบแล้วดิ
ว่าคันอีกแล้วอ่ะ
ชัวร์เลยอ่ะปิง
ไหนลูก
เอา
มาหาเซียนนี่
ถุงลงไปเลยถุงปุ๋ยนะลูก
ถ้ามาหาเราไม่พลาดหรอกจะบอกให้
<laughs> สูตรนี้มันพลาดไปเกินไป นี่นะ
เลี้ยงมืออะไรตายฟ้อง
เดี๋ยวซองเอง
ประมาณโมงเลย
โอเคคนละหนึ่ง
ทุ่งตา 4 โมง
คนรักเจ้า
เม่นไปเช็ค
ปูน อันเรียกชื่อได้มันจะจับเลย 4 โมงกันลาจ้า เพราะต้องเรียกครูไหน จ้า4 โมงกันลาเลยดูสิก็
มาอีกแล้วครับท่าน <laughs>
ยา ไฟสร้างสรรค์
ใครฮะ
เอาถุงมายังนี่
<laughs> แล้วใส่เนี่ยเหรอ
ได้ไหมล่ะลูก
นี่แหละครับผม เข้าไปเลยครับผม มือออกไม่ได้
นู่นจะได้ไตรดูก็ขนม
ไปเหยียบไปล่วงลึกหลาย
เดี๋ยวมันกระโดดออกมาไง
โห
ปลาอะไร
ปลาดุกเหรอครับ
มือหนึ่งเลยถ้าไม่มั่นใจก็เอานี่ไป
ไปฟังไหม
เอาฟังเอาเดี๋ยวหลักคอเขาจะตาย เนี่ย เอาไว้นานไม่ได้เดี๋ยวตายครับ ภาษาเขมรอะไรนะเงือบ
เงับเงับเงับ
อะไรอะไร
นี่ไม่รู้
ไม่
อะไรไม่รู้
ระวังเด้อเขาไอ้น่าจะบ่หักเงียงเด้อเดี๋ยว เชือกเนี่ยเชือกอะไร กันเชือกได้นี่ดึงขึ้นเลยดิ มานี่เลยมานี่เลยเชือกมาเชือกมา
ไหนแล้วเนี่ย โอ้
เดี๋ยวที่รอดตัวนะ
ตัวเท่าไหร่นะตัว โอ้
ตัวนี้โลกว่า
โลกว่า
อย่าพูดเอาเองเด้อ
ใหญ่อะ งั้นก็
อย่าพูดเอาเอง
นะน้อง
จับตัวนี้ก็โลกว่าโลกว่า
ผมช่างปลาขายจ้าผมรู้
ตัวนี้ ผมว่าที่สุด ตั้งแต่ได้มา
ไหน
มันเอาออกไม่ได้อ่ะ
จริงบอก
นี่ จริง
ไปเปิดดูสิเปิดออกก่อน
ว่าไป
อะไรอ่ะ
ให้เปิดก่อนเนาะ
ง่ะ
นี่จริง
อะไรเอามือไปทำไมเอาแบบ
สองมือมันถึงออกไม่ได้
เปิดออก
แต่มันตัวใหญ่จริงไม่ได้พูดเลยนะแล้วจะทำยังไงนี่
เอาก็เปิดออกเลย
พูดไม่ได้เด้อ
เปิดออกแล้วไงอันนั้นขึ้นนะ
ง่ายๆเลยเหมือนเดิมอ่ะตอนไหน
ไงงั้นน่ะ
เงี้ยอย่าหลอกวะ
ใครหลอกใคร
เอ้ยน่ะ
เฮ้ย เกือบขึ้นแล้วไหมล่ะเกือบจะขึ้นแล้วไหมล่ะ
เซ็ต
เลยเชือกถุงปุ๋ยไป
จำแถวนี่อยู่ตรงนี้
เชือกไหนเชือก
เอาเชือกไปทำไม
เอาก็โยนนะ
นี่เอานี่มาล่ะ
ใส่ถุงปุ๋ยไปให้ไง
ลุงเอานี่มาล่ะ
จะขึ้นมาเลย
อ๋อถุงปุ๋ยมาดีกว่าครับ
เอาถุงปุ๋ยเลยถุงปุ๋ยเลย
นี่
<laughs>
มันไม่ถึงไงต้องเดินไง
เดี๋ยวโยนเชือกไปให้เดี๋ยว
มันมีอยู่แถวนี้
ใจเย็นเย็น
ได้
นี่แน่นี่แน่
มันขึ้นมาแถวๆนี้อยู่นะ
เกือบแล้วเกือบกลับบ้านแล้วเกือบไม่ได้ตัวใหญ่แล้ว
โอ้ต้องโชว์ไหมนี่
บอกว่าไม่ต้องดอกไม่ต้องดอก
ไม่เชื่อใจขนาดนั้นนี้
ใช่ตัวไม่ใหญ่หรอกดูไปนะอู้
โอ้ตัวไม่ใหญ่เขาบอก ตัวนี้ถ้าออกหน้าปกนะเอ้ยดังแบบ
เอาดิล่ะโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
เอาดิล่ะ
โชว์ดิโชว์ดิ นั่นไงตาตายก็ไม่กล้าเหมือนกันเลยแกกลัวแกกลัว
ใจเว้ย ลงไป
เหยียบดูแถวๆนี้ดูเหลือ
อ้าว
ใหญ่จริงนะไม่ได้พูดเลยนะ
โอ้ลูกเหยียบดูแถวๆนี้
ตัวใหญ่จริง
จริงไหม
ตั้งครูเขาดีด้วยมันจะหก
อ่ะ มัดคู่มา
ไม่
อ๋อโอ้โหใช่
ของเขา
ไอตัวนี้อ่ะ อย่าให้กระโดดออกเด้อ จะได้มากเลย
จะไปกระโดดตรงไหน
ย่ำดูสิลุง
ครับผม
อันนั้นไว้ของยายอย่าเอาคู่ยายไป
เอาคู่ยายไปไหน
ยายจะตามปลา
ดูครับผลงาน
จัดไปจัดไป
เอาน้ำออกแล้วโอ้ย
1,500ครับ 1,500
เห็นไหมเห็นไหม แบ่งกันทั้งหมู่บ้านครับมาขาย
ตักต่อตักต่อ ทำไมผมมองไม่เห็น
มา ต้องขึ้นมาขึ้นมามองไม่หรอก
ตึง ซื้อก่อน โอเคมา
ตัวใหญ่
ที่ไปได้ลงที่โครงกับเขาไหม
เห็นไหม
ไม่เลยอยู่ข้างบนอย่างเดียว เสียดายจนเลยอยากจับปลาจน
จับแต่บนโคก
จับไปบนโคกเอาแต่กระรินกินแต่น้ำ
เออ พ่อแม่
อันนี้กิโลหนึ่งนี่ หลายกิโลได้นี่ หลายกิโลนี่
คุมเล็กไปปะวะ
มีถัง
อันนี้ เนื้อ อันนี้ก็เป็นโลนึงทั้งสองตัวเลย
โอ๊บ มันกระโดดลง
อันนี้ตัวใหญ่ไหมตัวจับขึ้นไป
โอ้ใหญ่เกิน นี่
เนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ยตัวใหญ่
เยอะเยอะนี่
โอ้มักโลเจียงโน่
ทั้งปลาดุกเอ้ยทั้งปลาหมอทั้งปลาช่อน
กี่ไส้กันนะ ไปหา
ใหญ่เกิน
นี่เรือนะโอ่งอีกตั้งเยอะ
เอาใส่โอ่งไว้
ไหนไหน เอาไปใส่แล้วเดี๋ยวตายก่อน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน หนักอยู่หนักอยู่ โอ้ยนะ
ดูในโอ่ง
ยังไปถึงครึ่งเนี่ยเอา
ปลาเกือบ
เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะมันนี่ คุ้มค่าคุ้มค่า
20,000เลยมั้ง
ผมชอบอะไรไหมผมชอบปลาดุก
ดูปลาดุกเขา
ตัวโคตรใหญ่
ดูปลาดุกนานด้วยให้ดูชัดๆก่อน
ปลาดุก
ที่ล้างน้ำแล้ว
แล้วเคย ทีแล้วเขามา
นี่ อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ
ใหญ่เกิน ดุกไง
ดูอ่ะ
โหดอะโหดอะปลาดุกอะมันตาดูอะ
เอออันนี้8 ขีด 5 ขีด
มันตัวใหญ่นะใช่เลยเราตัวใหญ่
ว่า เอออันนี้เกือบ ยังครึ่งกิโล
เนี่ยรุ่นนี้เยอะได้ประมาณเกือบ30 ตัว
อันนี้ยังไม่นับไอ้ปลาหมอเลย
ประมาณ
ไม่ปลาหมอตัวใหญ่เหมือนกันนะตาดูอ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ
ตัวได้กี่ขีดปลาหมอ
นี่
ดู
ตัวใหญ่สุดอ่ะน่าจะเป็นตัวนี้แหละ
ไหน
3 ตัว 100อ่ะตา ตัวนี้นะนี่3
นี่
ตัวกับ100อ่ะ
ปลาสลิดนะ
ไม่อันนี้ปลาหมอครับปลาหมอ
ไม่ ปลาหมออยู่แล้วตา
ไม่ชอบกินหรอก
ไม่ตัวใหญ่นะมันตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่เกิน
โอ้โห
นูไอ้ทา
ไปแล้วจับไปทางนู้นไป
นูใส่ทั้งนู้นเลย ดู
ปลาได้เยอะ ปล่อยมันเล่นโคลนอยู่นี่
<laughs>
หนึ่งก้นนี่
ปิดไว้ก่อน
ฮะ
หมดยัง
ยังครับเยอะเลย
ตอนไหน มาโม ทั้งพี่ทั้งพี่
นายก เอานี่ไปเลี้ยงต่ออีก
กิโล เดียวก่อน
ยิงแล้วบอก
ดู
พ่อแม่กู
โอ้ยแม่อีกแล้ว กระดอกกระเดี่ยบ่
ดูผลงานก่อน ต่อไปไปข้างนอกไปข้างล่างไปข้างล่าง โหนี่ครับ นี่
อันนี้กินหมด
ฮะมีปลาขาวไงปลาขาว
หมูใส่โน่นนะปลาขาวนะอาหารอะไรมาใส่ต่างหากมีอะไรมาใส่
เอาแยกออกมา แยกอะไรได้อีก
จับตัวใหญ่ๆจับตัวใหญ่แยกนั่นแหละ ไป
ตัวใหญ่แล้วครับนี่ครับ
ตัวใหญ่สุด สายโลกว่านี่เลย
จะเข้ากล้องสักหน่อย
บิ๊กจริงบิ๊กจริง ครับว่าไงนะครับ
แล้วครับ
เราก็ยังเหมือน
โอ้โหตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง บิ๊กมากบิ๊กมาก
เพราะอยู่เนี่ย10
นี่ฮะ
กว่าโลแล้วเนี่ย ก็อยู่ในโอ่ง
อันนี้ปลาซิว ปลาซิวใช่ไหม
อันนี้ให้เป็ดอย่างเดียวครับ ถ้าขยันแยกถ้าขยันแยกก็ไม่เป็นไรใครจะแยกกิน แต่ว่าเหนื่อยแล้วอ่ะ
นั่นดิ
เหนื่อยแล้วครับหมดหรือยังครับ
ยังครับยังผมยังครับ
10 โลครับ10 โลครับ
โอ้
ตักต่อครับตักต่อครับ
ถ้าตักยากทุบโอ่งเลยครับ
ขอมาผมจัด
องค์ใครองค์ใคร
โอ่งใครอ่ะเดี๋ยวนะคนจุดประกายเกินตัวเกินใจเข้าโอ่งก็ด้วย
ก็เขาบอกว่าให้ทุบโอ่งก่อนไง
คือปะตอง
จำอ่ะ
สั่งให้ยายจัดการเลย
นาย ตอนหน้าผมอ่ะ
ปะตองปะตอง
อันนี้ต้องทำ แป้งอะไรนะที่เขาเรียกที่เขาทอด
นี่กำลังน้ำผมจะ
แป้งชุบปลาทอด
มันอะไรมันปลากาย
ทำมันปลากาย
แป้งมันปลากายใช่ไหม
ปะตองมันไม่ใช่ปลากายดิ
นี่ไม่นี่แหละเขาไปทำนี่แหละ
<laughs> นี่ครับผลงานครับนี่อันนี้ก็เริ่มคัดแยกแล้ว นี่ในเฉพาะปลาช่อนอย่างเดียว
โอ้ยอย่าถ่ายยายเด้อ
ครับ
ไหนใครตีหัวเต่านะถ่ายลงเข้า
ชื่อคลิปนี้แหละ
<laughs>
โอ้งานนี้มีตีหัว
นี่ครับปลาหมอตัวใหญ่มากครับ
ปลาไหลมีกระดอง จะยิงปลาไหลมีกระดอง
ไอ้คนซาไว้ตรึงกระบาดนะ
พูดเราเอาถึงไหน
อันตัว
โห
ไหนทิพย์
คืบกว่า
ก็ตะวันรู้ว่าแกงดับละไหลละไหลพวกนึงโหไปของมัน โอ้ยแต่ไม่ได้ปัด
นี่แหละครับผลงานครับวันนี้คุ้มค่าสุดๆ
1,500 1,500
1,500วันนี้ดีใจมาก
ครับผม อันนี้ปีหน้าเราอันนี้อย่าบอกเจ้าของกันนะครับ ปีหน้าเราบอกว่าเอาบ่อ 1,500ครับผมบ่อ 2,000เราเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ใช่เราต้องมาเอาบ่อ 1,500ก่อนครับ
ปีหน้าเอาบ่อนี้
ใช่ใช่เราต้องมาเอาบ่อนี้ก่อนแต่อย่าไปบอกเจ้าของกันเด้อ
อย่าพูดดังนะเขาได้ยิน
พูดดังพูดดัง
ขายทั้งหมู่บ้าน
โอเคโอเคหมดแล้วหมดแล้วต่อ
กระล่างไหม
นี่พูดเล่นอ่ะ
ไอ้ จริงเหรอ
ไม่จริงเหรอ
โอ้
นี่หมดต้ม
แล้วปล่อยน้ำลงไงบอกไม่ให้ปล่อยน้ำลง เขาปิด
เขาปิด เรื่องของเขาเราเรื่องตัวแล้วแค่นี้เลยนะ แค่นี้แหละ
แบ่งๆกันกิน
อ่ะปิดท้าย
ใช่ครับผมพ่อนี่แหละครับผมเหมาครับเหมามาเลย นี่เลย
ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้ายทางนี้
ปิดท้ายไม่ เข้าบ้าน
ไม่
ไม่
จบแล้วจบแล้ว
ผมให้ท่านลงจะได้ปิดท้าย
อ๋อ ท้ายแล้วไง
เขาบอกให้ปิดท้าย ไม่ได้เนี่ยต้องเอานี่ลง
เราได้จุ่มกันนะ ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคทิ้งท้ายทิ้งท้ายแล้ว
ไม่เอาตุ่มลง
กับการเหมารอบนี้ครับผมใช่ไหม 1,500สุดคุ้ม
คุ้มแล้วนี่
คุ้มได้ใช่ไหมครับ
แต่อย่าไปบอกเจ้าของงุมหยิบไว้เดี๋ยวปีหน้า
ปีหน้าไม่น่ามาใหม่
เหมานี่คือเหมาขาดเลย
เหมาขาดเลย
ใช่ปีหน้าเราก็บอกว่าเหมาขาดเลย
ปีหน้าขอแกลงหน่อย
เจ้าสัก
ปีหน้าบอกว่า 15,000 แกบอกว่า 15,000
ว้ายห้าตายแล้วเราพลาดอะไรหรือเปล่าคุณรู้ 15,000
บอกให้อย่าพูดแรงอย่าพูดแรงเจ้าของ
โอเค
เอาไง
สัญญาณครับผมกับพี่นาย
ครับ
กับแนวเหมาสระกันทุกแนวเหมา
คุ้มค่าครับ ไม่มีขาดทุน
โอเคครับงานนี้ไม่มีขาดทุนเนาะครับ
โอเค
สวัสดีครับ แล้วสระต่อไปที่ไหน
ยัง
ยัง
ยังไม่บอกอีก